จากเมื่อก่อนเป็นคนที่รู้สึกว่าผิวค่อนข้างแข็งแรงอะพออายุมันเริ่มแบบมากขึ้น
อือฮึ
มากขึ้น
กลายเป็นแบบแพ้น้ำแพ้ฝุ่นแพ้นู่นแพ้คือแพ้เยอะมาก
อือฮึ
แม้กระทั่งเครื่องสำอางที่เราไม่เคยแพ้
อืม
ก็แพ้ใช่ค่ะ
ก็แพ้
ทำยังไงอ่ะ
จริงๆอะโบก็ไป searching แบบ ผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่าไอ้เนี่ยตอบโจทย์อัน
ค่ะ
เออเออ
นี้ดีอัน
อ่าฮะ
เออ
นู้นนี้นะเราซื้อมาลองเยอะมาก แต่รู้สึกว่ามันไม่เคยทำให้ผิวเราดีขึ้น
อืม
บวกกับแบบผิวเราแพ้เยอะจริง
อืม
ๆ
อืม
จนไปเจอครีมตัวหนึ่งที่โบรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยดีดี
อืม
อืม
มากๆครีมตัวนั้นนะคะ ชื่อโจลีน่าพลัส
อื
อ่า
ดีมากจริง
ครีมรกแกะ
มเออเคยได้ยิน
ครีมรกแกะ
ต้องค่ะ
นะ
ตัวนี้ดีจริง
อ๋อแล้วครีมตัวนี้มีสารสกัดอะไรบ้างอ่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะมีรกแกะพรีเมียมนะคะ
อ่
อืม
อือฮึ
า
แล้วก็มีน้ำแตงกวาซึ่งถ้าลองดมดูอะคือจะมีกลิ่นแบบสดชื่น
อืม
เออ
ออกขึ้นมาเลยนะคะ
อืม
แล้วก็มีพวกไข่มุกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็วิตามินอ e แน่นอนสำหรับพวกผิวแห้งแพ้ง่ายอย่างเราเนี่ย
อ่า
อืม
เหมาะ
ซึ่งตัวนี้นะวิตามินอ e ก็ไม่ธรรมดาวิตามินอ
อ๋อ
e ก็นำเข้าจากออสเตรเลีย
อ๋
ก็คือเขาทำผลิตที่
ด้วยนะ
อ
ออสเตรเลียอยู่แล้ว
เออ
ซึ่งโบอะพอได้ใช้ตัวเนี้ยโบรู้สึกเลยนะว่าแบบดีมาก เพราะว่าเราเห็นเลยว่าแบบรอยจุดด่างดำต่างๆอะมันจางลงจริง
อืม
แล้วผิวที่แบบเคยแห้งมากๆอะ
อืม
มันฟื้นฟูได้ไวกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำว่าแบบเฮ้ยครีมเขาดีมากๆ แบบใช้แบบตอนกลางคืนที่แบบ แทบจะแบบพอกหน้าไปเลยจ้าตื่นมาแล้วมัน
อ๋อ
บวกกับกลิ่นเขามันหอมมากอะมัน relaxing มากเลยอะค่ะ
อืม เขาบอกเป็นครีมที่ rich มากๆเนื้อครีมเนี่ยมัน rich
อืม
ใช่ค่ะ
มากไหนลองดูซิเป็นยังไงตัวไหนฮะ
อ่าไหนดูสิ
เออมาต้องซื้อใช้บ้างแล้วนะเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ใช้ครีมเลย
จริง เอากรุณาใช้หน่อยเถอะค่ะ
หอมมาก
อืม
โอ้
กลิ่นมันหอมมากลองคว่ำดูสิครีมถ้าคว่ำไม่ตกก็นี่แบบว่าแบบ
อืม
เออ
ครีมแบบ
มันแปลว่าอะไรถ้า
เข้มข้นเนอะ
ว่าเข้มข้นเนาะ
เข้มข้นเข้มข้นค่ะ
เอามันเข้มข้นมาก
ดีจริง ๆ คือแบบชอบคือใช้หมดไปหลายกระปุกแล้วเอาจริงๆนะ
อ๋อเหรอ
เออ
จริงๆใช่
เมื่อโบใช้แล้วความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
สิ่งแรกเลยที่เห็นก็คือแบบผิวกลับมานุ่มเหมือนเดิม
อืม
เออ
ผิวกลับมานุ่มแล้วก็คือรอยอะไรอย่างเงี้ยมันค่อยๆจางลง แล้วแบบพวกรอยดำจากสิวที่เราเป็นมันก็ค่อยๆค่อยๆจางลงจนแบบมันเนียน
อืม
อืม
จริงๆอะแล้วโบคิดว่ามันตอบโจทย์มากๆสำหรับแบบคนยุคนี้ด้วย เพราะว่าบางทีเราลองหลายสิ่งหลายอย่างเยอะเกินไปแต่ตัวเนี้ยคือแบบเป็นตัวฟื้นฟูดีมาก
อ่าฮะ
คือจริงๆแล้วโบก็ใช้ตัวเนี้ยมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเท่าที่รู้เนี่ยรกแกะจะมีโมเลกุลที่เล็กมากแล้ว
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะซึมแล้วก็กลับให้
อ๋อ
อ๋อ
ผิวแบบมันฟื้นฟูผิวได้จริงๆอ่ะแล้วสามารถทำให้ผิวกลับมานุ่มได้จริงๆค่ะ
ค่ะ